อืม
097เลยเจ๊
เออ
ป๊าดสามตัวสลับพี่น้อง
อืม เออ
097 067เพิ่นว่า
เออ ได้
ซ้ำว่าน้ำได้โตต่ำอีก16อีก
เออได้คักได้เนี่ย
ที่งานหายต่ำเลย
โอ
โอ้ยก็ได้ 60ได้
้ โอ้ <laughs>
ตัวให้60ก็ได้นำไม่มัดได้นี่เลย
เออ โอ
ก็จะบอกว่ามีหมดเลยนี่ทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวบอกเลยมีครบ
้ อืม เออ
โอ้ยค่าสลองปีใหม่อยู่แล้ว
เลย
เออ
หลวงพี่
ปีใหม่ก็บ่กล้าออกจากบ้านแล้วรถมันหลาย
โอ้เสียดายมากเลยพี่น้อง
โอ้คนหัวลุก
เออ
โอ้คนหัวลุกว่ะ
เออเป็นยังไงครับ
โอ้งามงามเลยเลย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้
456 นี่แหละเนาะขนหัวลุก 456
เออ ว่ามันมากคักแล้วบ่
สเตทดีบ่หลวงพี่
อืม
โอ้ยจะเป็นแม่นเหรอแม่น
ก็ติด
ฮะ
โอ้
แม่นแม่นแม่น
แม่นแล้วมาสเตทเลย
แม่นแล้วแม่นแล้ว ตัวเดียวนี่ละสเตียนนี่ละวะติ
อืม
โอ้โถ อืม
อืม
เอา
อืม
แม่นแล้วว่าสันแม่นแล้ว ต่อแพ้หาได้เลยว่าสันเหมือนงวดนี้ว่าสันว่า อืม
สเตท456 459ด้วยพี่น้องเด้อตัดเอาอยู่ด้วยหันเด้อ
อืม อืม
วันที่17นี้
โอ้ หลวงพี่ขึ้นมาเฮ็ดไว้อย่างดี บนมานอนอยู่เทิงพี่บ่หลวงพี่
มา ขึ้นมาปั้นเอาอยู่นี่เพื่อสิลงไปตี
โอ้
4
อัน
พี่น้องเนาะ
เมื่อคืนนี่บ่มาปันเอา
บ่ไม่รู้บ่อยขึ้นที่มาปั้นเอา งวดนะ
เอองวดนี้
วันที่ 2อ่ะ
เออ
มันวันที่2 มันไม่
456 459
ก็เห็นว่า ดึงเกียร์ดึงอย่างลงเรียบร้อยแล้วก็
โอ้
สุดสูงสุดสูง
โอ้
มาต่อเลยต่อเลย
สูงพี่น้อง
อืมอืม
สุดต่ำก่อนนั่นแหละพี่น้อง
อืมอย่างว่า มันเอาอยู่นี่จนเปลี่ยนเดือดเตือด
โอ้ยเบิ่งดูเถอะ
เออ อย่างว่าผู้ใดมาบัดนี้ต้องมาพ่ออยู่เทิงนี้แล้วบัดนี้
แม่น
อืม สิบ่ได้มาเฮ็ดอันหลังคามุงไว้บ่หลวงพี่
แม่นเพิ่นบอกว่า เกี่ยวหญ้าข้าวไว้เพิ่นเฮ็ด
โอ้
บูไปนี่
เออ เกี่ยวหญ้าคาลบมาเฮ็ดเลยเลยว่าเถาะ
ทางพุ่นทิศเหนือดิ
อืม เออ
แต่ทางทิศใต้มันทางนี้บัดนี่เขาหันเขาอยู่ทิศใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือมันเขาอยู่ทางทิศใต้
เออ
คือทางนี้ทางทิศใต้มันไปทางทิศโชคลาภ
เออ
ทิศใต้ทิศโชคลาภ
เออ อืม
จำไว้เลย
อืม
ทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้นี่ทิศตะวันตก
โอ
ตะวัน้ตกเฉียงใต้มันจะเป็นทิศโชคลาภ
โอ้ทิศโชคทิศลาภ
จำทิศให้ได้แม่น
อืม
วนทักษิณาวัดวน
โอ้ครับผมอืม โอ้ย แค่ข้างนี้คือจมเนาะคักแท้ล่ะ
เขาก็จะเรานั่นน่ะเห็นบ่นั่น
เออ
ลามเพิ่นไว้ซื่อๆแต่ว่าลามเพิ่นไว้นี่มันบ่แม่น
โอ้ว่ามันจมปูดลงไปแล้ว
สิแม่นจมตัวเดี๋ยวเบิ่งล่ะ
โอ้อืม
น้ำมันลดคัก
เออปีนี้น้ำลดเร็วเนาะ
เร็วผม
อืม ชุดต่อแพ สเตทนะครับเด้อ
นี่หัวเจ้าขึ้นมาปลูกให้เพิ่น
เออ
เพิ่นให้เราก็เลือกเอาต้นสละขึ้นมาปลูกให้เพิ่น
โอ้ เออ ว่า เนียนๆเลยสุดนี่
ว่าอยู่ว่าพากันฉลองปีใหม่เด้อเงียบกริบกันหมดเลย
โอ้
เงียบ
แล้วก็
ยบ่ได้ฉลองเลย
กริบเลยเตี้ย
บัดนี้ก็โทรไปถือเบอร์ผู้ใดบ่โอ้ย
อ่า
เออ
โทรไปบอก7165ไปถือเบอร์ผู้ใดบุล่ะ
โอ
อ่า
้
ด่าเฮาเสืออยู่เด้อ
โอ้
ด่าเสือความเตี้ย
เออ
ก็ไปโตมันไปหา หลอกลวง
อ่า
ญาติโยมเพิ่นว่าซั่นเอ้า
เออ
เย
ว่าสิไปบอก067เดี๋ยวเตี้ย
เออ
บอกเท่านั้นล่ะเขาจะว่าเขาได้แล้วเด้อเรียกกันเนาะคือว่า
โอ
ได้แล้วเด้อเลขเตี้ย้
เขาจะว่า บอกว่าสิ
อ่าโค้งสุดท้ายได้แล้วเตี้ย
โทรไปบอก
โอ้
ก็บอกฮอดบอกพ่อเพิ่นล่ะ
บอกตัวไหนหลวงพี่บอกไปบอกเพิ่น
บอก เพิ่น ก็บอกว่า097ว่าซั่นบอก 097 067ว่าซั่น
อ่า อ่า
เออ
คือด่าซ้ำ
ถือได้
โอ
ปาด้โถทำไมบ่มีดวงคักซะ
เออผู้รับโทรศัพท์บ่มีดวงเนาะ
อ่า อือ
โทรให้ได้แค่ได้ทำวันนี้ไหม
เพิ่นสิบ่เสียดายคนบ่หลวงพี่
06 097 067มันมีหยังบ่
เออ
มันก็อยู่หันตัว06มันก็อยู่หันตัว
เออ
เออโอ
เราสิเอา 06ก็อยู่หั่นติ
้
ตัวอยู่หันตัวเห็นบ่กัน0 067
โอ้
อือ
ซื้อไว้ทำไมนั่น
เออ โอ้ป่านนั้นยังมาด่าเสยอยู่
โอ้ยเดี๋ยวเราว่าเฮาสิ
โอ
อ่า
หาหลอกลวง
้
อ่า โอ้เพิ่นบ่เสียดายมันกดบ่โทษบ่บาดนี้
โอ้ย
เสียดายกระบอนซ้อนแล้วเนาะคันมาด่าเนี่ย
โทรไปผิดผมบล็อก เบอร์นั้นผมก็บล็อกลบทิมแล้วบล็อกทิมเลย
บล็อกความเรียบร้อย
เออ
ปาดโธ
โอ
่
เป็นซั่น
้ เออ
บอกโชคเพิ่นบ่ว่าซั่นเนาะติ
เออ
เออ พี่น้องเอ้ย งวดนี้เอาใหม่เนาะ
สเตตสเตต
เออ
สเตต
โอ
สเตต้มันก็ตีลังกาอยู่หันตัวดึงแล้วมีตัวเดียวละตีลังกาได้
โอ
อ่า
้
456 459เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
17 มกรา เนาะแหกบ้านใส่ปีใหม่ขึ้นมา
แม่น
อืม
หลวงพี่เต่าครับผมเนาะ
456 459 4 4 6 46 49ตัวนั้นตัว
โอ้ตัดสองตัวออก46
อ่า
49หันแล้ววะดิ
แม่น
เขียนได้แค่นั้น
เออเออ เอาต่องวดแล้วครับ FC ครับผม
มีตัวต่อตัวต่อตัวต่อตัว
เออ
พี่น้อง
ขัดต่อขัดต่อหลุมก็ตัวใดล่ะมันก็มีแค่2
เออ
26 29ตัว
โอ
โอ้ต่อห้ลุม โอ้ต่อหลุม26 29นะครับ FC ครับผม
โอ้
เอาให้ได้ฮอดถึง ต่อสูงต่อต่ำ
อืม
แล้วก็อย่าลืมอันที่สามคือสุดต่อแพ
เอาตัว
ครับผม ชุดนี้เป็นชุดต่อแพ นะครับ FC ครับผม เอาให้เซ็ตว่าสั่นว่า จังหวะน้ำลดนี่ว่าสั่นครับ
โอ้ยมันอาจจะเซ็ตแต่งวดที่แล้วแล้วโอ้ยเดี๋ยว
โอ้เสียดาย
ได้เนาะหลวงพี่เนาะ
ขับปีแล้วขับปี
เออ แพ้นี่เฮ็ดตั้งแต่ปีไก่นี่บ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> เอาปีนี้ได้แล้วเดือนมกราแล้วนี่แหละครับ FC ครับผมวันที่17นี่แหละ บ่เกินเดือนมกราให้แล้วนะครับด้วย FC ครับผมสำหรับแพรชุดต่อแพรครับ FC ผม
แม่นบัดนี้เฮาบ่ได้ย่างอ้อมนี่ก็ต่อแพทย์แล้ว
เออ เออ
ไปทางบ่ขามมันนี่เลย
เออ
ความแพ้เลย
นั่งแพ้ขามมาเลยบาทนี่
ป้าโทษ
โอ้
เห็นบ่
เออ สิได้เสือกมัดหันมัดทั้งพุ่นทั้งพี่ดึงมาเลยเห็นบ่
แม่นผม
โอ้เออ
ต้องย่างอ้อม
โอ้
แม่น
ขึ้นแพร่แล้วลอยแม่ลอยแม่พี่เด้อ
แม่นผม
โอ้สิได้วิวงามๆบัดนี้แหละชุดต่อแพเสร็จเรียบร้อยครับพี่ผม
พี่น้องบ่ว่าต่ำๆนี่โพด
เออ
ยางสูงเลย
ต่อหลุม26 29ครับ แล้วก็
สเตต
ต่อสูง
ต่อสเตตต่อสเตตผมบอกต่อสเตต
ต่อสูงนี่เป็นสเตทครับพี่ผม
เรียกสเตตต่อสเตต
โอ้
ต่อสเตต
ต่อ
ต่อสเตตต่อสเตตไปขึ้นสูงหมดแล้ว
โอ
โอ้ต่อส้เตตขึ้นสูง
แม่นต่อหลุมต่อหลุมมันลงหลุมหลุมอยู่ข้างล่างต่อ
โอ้
โอ
หลุม
โอ้
ต่อ้สเตต456 459
แม่นผม
ต่อหลุมนี่ก็คือ
โอ้ตาสายกระตุก
เฮ้
ตาสายกระตุกครับ
16
ตาไทยกระตุก ห่วยว่ามันสิโศกไงระบบบัตรนี่เขาเราบ่เลขบัตรนี่
9 26 29
เอา ต่อสเตท ต่อสเตทนะครับด้วยที่ผมต่อหลุมคือข้างล่าง ต่อสเตทคือข้างบนครับพี่ผม เอาหัวขึ้นหัวลงมีอะไรละมี46กับ49เท่านั้นว่าท่านว่า
ตัดสองตัวดิ
ตัดสองตัวเพิ่นเน้นไปทั้ง46 49แต่ว่าสัตว์ต่อหลุมนี่26 29
26 29
เออ นั่นน่ะ โอ้แม่นอีหลีเด้ เอา
จัดไว้จักหน่อย
กันไว้เล็กน้อย
12เลย
แม่น
มีหนึ่งพร้อมเนาะ
เออแม่นอีหลีอยู่12 21กันไว้เล็กน้อย0 1 5ก็จะลืมล่ะ เกิดมันมาเมื่อกี้เลยเห็นว่ากันครับตัวกันนะครับนะเพื่อกันเพื่อพลาดครับ FC ครับผม
โอ้กระตัวกันคนหนึ่งก็เห็นตัวกัน67
เออ
67ปัดไปเอาศูนย์ใส่ไป067 097 โอ
โอ้แม่นอีหลีอ่ะ
้ น่ะเห็นบ่
โอ้เออ ตัวกันมันหันกับ067อ่ะเออแม่นอีหลีอ่ะ
อยู่หันละอยู่ในหันละอยู่ในหันหมดเลยทั้งบนทั้งล่างอ่ะนะอยู่
เออ
ในนั่น ขนาดเลข3ตัวนั่นเลข3ตัวนั่นว่า
เออ
ต่อหลุมกับต่อสติแล้วก็ยังบอก
โอ้เอาครับ FC ครับผม ตัวเน้นๆคือสเตทด้วยครับเด้อ แล้วก็ต่อหลุม 26 29ฮอนครับ
4 5 6 4 5 6ก็บอก5 6 4 5 6 9
โอ้ครับผม
นะ5 6 9
เออ เอา
เห็นบ่ไปดิ
มีสี่หางครับ
เออ ดิ
เอา
คือมันจะไปเข่าบ่ดิมันจะไปเข่าตัวใดที
เออ
มันจะไปเข่าเป็นพ่อสวดีนะ
โอ้69 อ่ะ
แม่นบ่ ครับ
โอ้569อ่ะ
แม่นน่ะ
โอ้โถแม่นอีหลีอ่ะ เอ้า
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
น่ะจังซั่นเหรอ
เขาพศพอดีเลย 569
ครับบาดนี้อันต่อหลุมนี่126มันก็ที่เป็น ตัดก็ที่เป็น26 29 26มันก็พศ อัน อิหยังกันล่ะ ภาษาอังกฤษเขาน่ะ
เออ
2026
โอ้ แม่นอีหลีอะเนาะ ปี 26 อ่ะ
ครับ
โอ้
เนี่ยก็นั่งยำเอาจนหัวสั่นหัวควันคือกันเลย
โอ้
ก็สิได้ติ
โอ้ย
นั่งจนหัวสั่นหัวควัน
ยาก ยากก็อยู่หม่องเก่าอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นอีหลี
อยู่พุ่นอยู่ แต่ว่าอยู่พุ่นเงินกัน เขาได้เนาะ
เออ แม่น แม่น
บ่ได้ คือจังซี่ อันอยู่นี่เพิ่นมาให้เขา
เอา สุขๆ มันๆ ครับเอฟซีครับผม
เพิ่นให้ ปั้นเอา ปั้นเอา แล้วเพิ่นก็ให้จังซี่นะ